เทศกาลเห็ดปวกพี่น้อง <laughs> เทศกาลเห็ดปวก พุ้น หลีอยู่พุ้นคันหนึ่ง อันรถหน่วย <laughs> โอ้ ตาย ให้สิหมานบ่นี่ สวัสดีพี่น้องเอฟซีช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าค่ะ เข้าดงเข้าป่าคือเก่าค่ะ มื้อนี้มาตามล่าเห็ดปวก ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่เด้อพี่น้อง คนหลายพะโล้เลย เบิ่ง นี่คือปริมาณรถที่จอดมื้อนี้เด้อค่ะ ไปค่ะ ไปลุยกัน มีคนเห็นหนึ่งดอก อุ้ย บ่ทันหนอน ไข่ นี่หลุม เขาไข่ เขาไข่อีกแล้ว อุ้ย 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 นี่ นี่ โอ้ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง บาน โอ้ มุนละ หอม จุ่ม ดอกหนึ่ง หนอนกิน โอ้ บ่ทัน ดอกหนึ่ง นี่พี่น้อง ไอ้โซ่ดู นี่ ยัด ยางแตกหมู่ ยางหมาน ว้าวแล้วพี่น้อง อีสองดอก อุ้ย กำลังงามๆเลย กำลังงามๆเลยพี่น้อง นี่ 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 เดี๋ยวถ่ายรูป อุ้ย อู้ ดอกเห็ดใหญ่ๆแท้ นี่ หนึ่งดอก สองดอก ใหญ่ๆ ขอเด้อ เขาท่าบ่พี่น้อง ตายหน่อย โอ้ย อู้ จะแม่นหลี จะแม่นอยู่หลีเด้ เอ้า เห็นไหมเนี่ย อ๋อ ดอกใหญ่ พ้ออีกแล้วพี่น้อง หว่างหนึ่งนี่สาวนุ้ยพ้อกันกับเพื่อนร่วมอาชีพเนาะ พ้อกันกับสาวเจย เพิ่นว่าเพิ่นสิให้ขาตั้งกล้อง กะขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ แต่ว่านุ้ยมีอยู่ แต่ว่ามันบ่ค่อยถนัดในการใช้ เพราะเฮาถ่ายผู้เดียวเนาะ <laughs> เต็มตาละค่ะ <laughs> อย่านั่งเสือๆ เออแน่ ลาเก็บเห็ดติ อุ๊ย โอ้ คือหมานอยู่แค่คนเดียว บ่มีการเอิ้นเพื่อน
คิดให้ว่าโทร
มันน้อย เผิ้งข้าวก่ำ โอ้ย ข้าวก่ำเด้อพี่น้องนี่ เผิ้งข้าวก่ำ บ่ทันได้เพิ่มขึ้นมาจักดอกอยู่ ตั้งแต่พุ้นเท่าพี้ บานเบิด อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เอ้า อยู่จั่งซี้ไผสิเห็น โอ้ย ปูสีเหลือง คันทะเรล คันทะเรล เห็นบ่ ถือว่าหมานบ่นี่ บ่หมานดอก คนเต็มดงเต็มป่า ดอกบานเบิดล่ะ ขี้หลายแฮง เมื่อยละ กลับบ้านละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปส่งเห็ดให้ลูกค้าเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ละค่ะ เดี๋ยวถ้าพ้อเห็ดอีกก็ถ่ายใหม่